Stop.
I want it, I got it. I want it, I got it. I want it, I got it. I want.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถเจ็ดที่นั่งนะคะ มาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ กับคันนี้นะคะลูกค้า Ford นะคะ Everest สองจุดศูนย์ Titanium นะคะ สอง ดับเบิลยู ดี นะคะ หรือว่าขับ สอง นั่นเองนะคะ ปี สองพันยี่สิบ ค่ะมาในราคาสุดพิเศษเลยนะคะ เพียง เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวหยกจะพาไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าได้เป็นรถบ้านอีกเช่นเคยนะคะ สภาพเดิมๆจากเจ้าของเก่ารถเพิ่งเข้ามาถึงนะคะ ตัวกระจังหน้าเขาเป็นแนวนอนนะคะ สีดำนะคะ สไตล์คล้ายๆรังผึ้งนะคะ มีตัวคำว่า Ford นะคะ ตัดตรงกลางเนาะในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์เขามีให้รอบคันนะคะ อันนี้ก็รถเพิ่งเข้ามาถึงกันวันนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวยางนะคะ ตัวนี้เป็นยางอ่ากูดเยียปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ตัวแม็กนะคะ ขอบ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้ มาต่อกันนะคะที่อ่า กระจกมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะคะ แล้วก็ที่จะเปิดเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้มี smart keyless แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ตัวภายในเขาเป็นภายในสีดำนะคะ ลูกค้าก็สีดำทั้งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้ ตัว กระจกนะคะก็เป็นออโต้นะคะสี่บานเนาะแล้วก็มี central lock ให้นะคะ ทางด้านพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ ตัวนี้ก็มี เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ รับสายวางสายแล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ ใต้พวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของเรือนไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะคะ ตัวหน้าจอเขา เป็น touch screen นะคะ มี navigator ด้วยนะคะ ออกศูนย์เนาะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวปุ่ม push start ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวเกียร์เป็นออโต้นะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าเป็น ตัวรถขับสองนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของภายในห้องโดยสารกันบ้างนะคะ ตัวเบาะเขาเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าเจ็ดที่นั่งนะคะ ตัวเบาะหนังนะคะไม่ยับไม่ช้ำเนาะสภาพนะคะ แล้วก็ ด้านบนเพดานก็จะเป็นตัวสลูปนะคะ บานใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เอาไว้รับลมชมวิวกันได้นะคะ ตัวยางคือพร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะคะ ตัวด้านหลังเขามีเซ็นเซอร์ให้สี่ตัวนะคะ ตัวชุดยางอะไหล่อยู่ครบนะคะ ช่วงนี้มาแรงนะคะสำหรับ Ford นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ด้านหลังมีกล้องหลังให้นะคะ ตัวฝาท้ายสามารถเปิดปิดออโต้ได้เลยนะคะ สะดวกสบายต่อการใช้งานนะคะ นี่นะคะ อ่า แล้วก็ตัวเบาะเขาสามารถอ่าพับแนวนอนระนาบได้เลยนะคะคันนี้ก็ได้เป็นตัว อ่าเชื้อเพลิงดีเซลนะคะ ดูแลรักษาง่ายเนาะ นี่นะคะ ตัวยางพร้อมใช้งานนะคะ ภายในนะคะสะอาดสะอ้านไม่ยับไม่ช้ำนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอ่าต้องทำความสะอาดให้อีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้สภาพรถเดิมๆเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันนี้เลยหรือว่าคันอื่นๆนะคะ ที่หยกได้รีวิวไว้นะคะ หรือว่าเป็นรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นนะคะ ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะสายโดยตรงค่ะไม่ผ่านนายหน้านะคะ โทร ศูนย์ หก ห้า ค่ะ ห้า สี่ เก้า ค่ะ ห้า สอง เก้า หก ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดตัวรถไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ